สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมา ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ เพจของเด็กผีสายอวย วันนี้แน่นอนครับข่าวตลาดซื้อขายของเราเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ รายงานเป็นวันต่อวัน เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ หรือว่าเป็นข่าวที่ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ มันมี นักเตะคนหนึ่งตอนนี้มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์เนาะ ได้ถูกเรียกติดตัวไปยูโร 2024 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจอายุน้อยนะครับ ผมกองหน้าของ ทีมอะไรวะจำไม่ได้ แต่ตอนนี้ AC มิลานเนาะต้องการ เหมือนกัน AC มิลานก็จะยื่นนะครับ ผมอาร์เซนอลก็จะยื่น แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับ ก็คือ Joshua Zirzkee หรือเปล่า ผมถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ Joshua Zirzkee นะครับ ผมก็เป็นกองหน้าที่รูปร่างโอเคนะครับ ผม ไม่ชอบอย่างเดียวคือทรงผมมันอะ <laughs> ทรงผมมันเหมือนเฟอร์เรนี่อะ <laughs> นั่นแหละนะครับ Joshua Zirzkee ครับเซสกี้ Joshua Zirzkee แม่งอ่านชื่อยากชิบหายเลย ถ้าแมนเชสเตอร์ได้มาจริงนะครับ เราก็น่าจะ รู้ชื่อเขาแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามาในพรีเมียร์จริงนะครับ เราก็ต้องรู้ชื่อเขาแล้วล่ะนะครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะครับ เป็นกองหน้าแล้วก็ตำแหน่งที่น่าสนใจที่แมนเชสเตอร์จะเดินดิวต่อไปนะครับ หลังจากที่เรายื่นซื้อจอร์ดเบนเวตไปแล้วนะครับ แต่ก็คงคิดว่าเอเวอร์ตันคงจะปัดแหละ 35 ล้านคงไม่ได้ ซื้อในราคานั้นสำหรับจอร์ดเบนเวตนะครับ แต่เรายื่น ไปแล้วนะครับ <coughs> แต่เขาไม่รู้ว่านะว่าเอเวอร์ตันจะรับข้อเสนอเปล่า แต่มันก็จะมีข่าวลึกๆในๆนะครับว่า เอเวอร์ตันอยากได้ วิตอร์ลินเดเลฟนะครับ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าดิวของจอร์ดเบนเวตนะครับ เราเอาลินเดเลฟไปเป็นส่วนต่อรองด้วย เอาไปแลกไหม เพิ่มตังอีก 30 ล้านอะไรประมาณนี้ เอาลินเดเลฟมาแลกกัน ให้แมนเชสเตอร์เพิ่มตังอีกสัก 30 ล้าน เป็นไปได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูนะครับสำหรับเจ้าหนูจอร์ดเบนเวตนะครับ แต่สำหรับผมเองนะ ผมก็ยังเชื่อมั่นว่า กลุ่มทุนอีเดออสจะไม่เดินเกมโง่ ในการซื้อตัวแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนดีลต่อไปที่เขาให้ความสนใจก็คือเจ้าหนูเชสกี้ครับ เซฟสกี้อ่านอย่างนี้แล้วกันขออนุญาตนะ <laughs> เซฟสกี้แล้วกันนะครับเซอร์สกี้เซฟสกี้ประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็เจ้าหนูคนนี้เป็นตำแหน่งกองหน้าแน่นอนครับ ผมพูดตั้งแต่ก่อนตลาดจะเปิดนะครับ ตั้งแต่จบนะครับ บอลลีกแล้วนะครับว่า ตำแหน่งที่ตัวผมเองอยากจะได้นะครับไพ่อันดับแรกเลยคือผมอยากได้กลางรับ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันไปเอาแบ็กซะก่อนนะครับ ไปยื่นแบ็กก่อนเป็นไพ่แรกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามองเห็นอะไร หรือว่าเขา อาจจะมีตัวที่แบบเฮ้ยได้อยู่แล้วหรือเปล่าสำหรับตัวกลางรับนะผมไม่รู้เหมือนกันหรือเขาจะซื้อตัว อัมราบัตไว้ต่อหรือเปล่านะครับแต่เขายื่นตำแหน่งแรกที่เขายื่นก็คือ ในส่วนของเซนเตอร์นะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อมาที่ให้ความสนใจที่มีข่าวก็คือในส่วนของกองหน้านะครับก็คือเซฟกี้ผมอยากได้อยู่แล้วนะผมอยากได้อยู่แล้วสำหรับตำแหน่งกองหน้าส่วนสถิติเพื่อนๆไปตามหาเองนะ ตำแหน่งกองหน้าผมมองว่าสำคัญ สำคัญอย่างไรนะครับ สำคัญเพราะว่าหนึ่งเลยครับตอนนี้หน้าเป้าแบบหน้าเป้าจริงๆเลยนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะของเรามันจะเหลือแค่ลาสมุสฮอยลุนคนเดียว ซึ่งนะครับถ้า เราจะใช้ฮอยลุนทั้งฤดูกาลเลยมันไม่ได้ถูกไหมเพื่อนๆเราก็ต้องมีตัวหมุนเวียนตัวสนับสนุนสำหรับตัวฮอยลุนบ้างนะครับ เอาตัวมาหมุนเวียนครับเอาตัวมากดดันลาสมุสฮอยลุนนะครับให้ฮอยลุนยิงได้หรือ คนที่ซื้อคนใหม่อาจจะปังกว่าฮอยลุนก็ได้นะครับแต่ผมพูดมาตลอดว่าถ้าเราจะซื้อหน้าเป้ามาแข่งขันกับฮอยลุนนะครับ ราคานะครับหรือว่าอายุไม่ควรที่จะแบบ พุ่งมากจากฮอยลุนเท่าไหร่เมื่อคุณตั้งเป้าว่าคุณจะปั้นฮอยลุนหรือว่าคุณซื้อฮอยลุนมาเป็นหน้าเป้าของแมนเชสเตอร์แล้ว หาคนมากดดันครับหาแบบ สไตล์ไม่ใช่สไตล์สิหาแบบความเก่งอ่ะใกล้เคียงกับฮอยลุนให้ได้มากที่สุดแล้วทำให้กองหน้า2คนนี้แข่งขันกันที่จะลงเป็นตัวจริง ถ้าซื้อมาแล้วมันเป็นในรูปแบบนี้ ผมเห็นด้วยเลยนะ สำหรับเจ้าตัวเซตกี้เหมือนกับตอนฮอยลุนเลยครับเราไม่รู้จักแม่งเลยฮอยลุนคือใครวะ กองหน้าอตาลันตาที่ยิงได้ฤดูกาลสักประมาณ10ลูก เหมือนกันเลยเซตกี้นะครับผมหลังจากที่ผมไปอ่านสถิติแบบคร่าวๆนะก็คือฤดูกาลที่แล้วยิงประมาณ11ลูก แล้วก็น่าจะเป็นคนสำคัญของทีมนั้นนะ ผมยังจำไม่ได้เลยมันทีมอะไรของทีมนั้นนะที่พาจบอันดับ5ของลีกได้ เซฟสกี้เป็นคนสำคัญเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะซื้อเซฟกี้มาเพื่อที่จะ เฮ้ยกดดันฮอยลุนนะครับเป็นตัวหมุนเวียนนะครับให้แข่งขันกันกับฮอยลุนว่าเฮ้ยใครดีในสัปดาห์นี้เป็นตัวจริงใครดีในสัปดาห์นี้คนนั้นเป็นตัวจริง ผมเห็นด้วยเลยนะครับเห็นด้วยจริงๆแล้วก็อายุแม่งใกล้เคียงกัน21 22ประมาณนี้ เห็นด้วยแล้วก็ถ้าซื้อในราคาไม่แพงนะวงเล็บว่าซื้อในราคาไม่แพง ไม่เหมือนกับตอนที่ซื้อฮอยลุน60ล้านซื้อยังไงก็ไม่รู้ตอนนั้นแต่ถ้าเป็นในมือของเซอร์จิมในมือของเอลิออสผมมั่นใจว่าในราคาที่เราได้มาน่าจะไม่แพง สักประมาณ30ล้าน40ล้านโอเคผมเข้าใจได้ เพราะว่าตัวผู้เล่นมันยังอายุน้อยอยู่ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่ นะครับสำหรับตัวเซฟกี้ ซื้อเหอะ กองหน้านะใครก็ได้เนี่ยแหละไพ่ประมาณเนี้ยคือแบบไม่ต้องเอาเก่งเวอร์ ไม่ต้องเอาเก่งเวอร์เลยนะคือแบบอย่างกองหน้าเก่งๆอย่างไอ้พวกอะไรนะเอ็มบัปเป้เนี่ยอย่าง เบนเซม่า อย่างสตาร์ดังๆอ่ะอย่างเคน100 ล้านเนี่ยไม่ต้องซื้อครับ เรามีฮอยลุน เราต้องทำยังไงก็ได้ที่ฮอยลุนที่เราซื้อมาให้มันเก่งให้ได้ คุณต้องหาคนมาแข่งขันกับเขา นี่คือความคิดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการซื้อ Zirzkee เข้ามาแล้ว ช่วยกดดันฮอยลุน ช่วยเป็นคู่แข่งให้กับราสมุสฮอยลุนให้ฮอยลุนยิงได้ ให้ฮอยลุนเก่งได้ อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสเลยสำหรับผมนะ เอามาแข่งขันครับสำหรับ Zirzkee สำหรับผมเองนะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับ ใครที่คิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรคอมเมนต์บอกผมทีใครที่ดูจนจบคลิปแล้ว ยังไม่กด Subscribe รบกวนแล้วครับคนละหนึ่งจิกคนที่ยังไม่กดไลค์รบกวนคนละหนึ่งจิกนะครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย